สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ชินหนานในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่เจ้าคงจะต้องการศพของจักรพรรดิเก้าสวรรค์เพื่อชุบชีวิตสตรีสองนางนั้นสินะพอดีว่าข้าบังเอิญฆ่าไปสิบคนแล้วเพราะฉะนั้นข้าจะมอบมันทั้งหมดนี้ให้แก่เจ้าก็แล้วกันถือว่านี่คือเป็นการตอบแทนให้เจ้ามาทำอะไรให้ข้าหน่อยสิ ชินหนาน เอ๊ะนี่เจ้าดูเป็นห่วงเป็นใยเขาดีนี่มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจ้ากับเขาอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็มากับเขาสิณภายในลูกแก้วให้ตายเถอะข้าจะหนีออกไปจากที่นี่ได้อย่างไงกันชินหนานภาพวาดหนังสัตว์โบราณจับตัวเจ้าเอาไว้พร้อมทั้งมอบซากศพให้แก่เจ้ามันต้องมีแผนการบางอย่างแน่อย่าเพิ่งออกไปตอนนี้เลยเฝ้าดูว่ามันต้องการทำอะไรกันแน่ดีกว่าชินหนานทั้งที่เจ้ากลับชาติมาเกิดอีกครั้งแล้วแต่เจ้ากลับจมอยู่กับการอยากช่วยสตรี ข้าละอยากรู้จริงๆว่าพรสวรรค์ของขยะเช่นเจ้าจะเอาไปเปรียบเทียบกับพี่ชายใหญ่ของเจ้าได้อย่างไร วันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นว่าร่างกายในชีวิตก่อนของเจ้ามีพลังเช่นใด ร่างกายที่ภาพวาดหนังสัตว์โบราณครอบครองอยู่ในตอนนี้คือร่างกายของชีวิตก่อนของข้าอย่างนั้นเหรอเอาละถึงเวลาที่จะจัดการกับพวกเจ้าแล้ว ยังไม่รู้หรอกนะว่าใครจะจัดการใครกันแน่ เผ่าหงเหยียนของเจ้าสามารถถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเผ่าแห่งเปลวเพลิงที่แท้จริงอันดับหนึ่งหากพวกเจ้าฝึกฝนจนถึงขั้นที่ยอดเยี่ยมเปลวเพลิงของพวกเจ้าจะสามารถเทียบเคียงได้กับเปลวเพลิงอมตะหลอมละลายเต๋าหรือดีกว่า แต่การฝึกฝนเล็กน้อยเพียงแค่นี้กล้าใช้พลังเช่นนั้นต่อหน้าข้าด้วยอย่างนั้นเหรอ แม้แต่เปลวเพลิงที่ถือได้ว่าเป็นเปลวเพลิงอันดับหนึ่งก็ยังไม่สามารถทำอะไรร่างกายของเขาได้เลยชินหนานเจ้าเห็นหรือยังล่ะนี่คือกายเนื้อแห่งชีวิตก่อนของเจ้ามันยอดเยี่ยมใช่ไหมล่ะแม้ว่าข้าจะได้เพียงแค่หนึ่งในสามแต่ข้าก็พอใจแล้วคงต้องขอขอบคุณเจ้ามาก <laughs> มันแปลกจริงๆข้าไม่ได้มีความอิจฉาเลยแม้แต่น้อยแต่ข้าไม่รู้ว่าทำไมถึงมีความรู้สึกเหมือนกับถูกทรยศอยู่ภายในใจ คนผู้นี้มีกายเนื้อที่ทรงพลังนักพวกเราไม่สามารถต่อสู้ระยะประชิดได้พวกเจ้าทั้งสี่คนจงใช้ทักษะลับเพื่อดักจับเขาเอาไว้ข้าจะใช้ทักษะดวงตาปีศาจเพื่อค้นหาจุดอ่อนของกายเนื้อของเขา ได้เลย
ได้เลย
จักรพรรดิหลันหวังจักรพรรดิจิ้งจงเจ้าทั้งสองจับตาดูนิกายโบราณเซียนฟูเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาแอบซุ่มโจมตี ขอรับผู้อาวุโส ต้องการที่จะใช้พวกเราเป็นบันไดก้าวข้ามสู่ความสำเร็จอย่างนั้นหรอไม่มีทางซะหรอกคอยดูเถอะเมื่อเราบรรพชนมาถึงดูซิว่าเจ้าจะตายยังไง พื้นที่ภายในแคว้นอมตะเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าอันรกร้าง <laughs> ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะยังมีชีวิตอยู่บุรุษผู้อ้างว่าเราสิบผู้นำอมตะยังไม่ได้ล้มลงและพวกเขายังมีชีวิตรอดกลับมาไม่คิดเลยว่านี่จะเป็นความจริง แต่ทว่าข้าละอยากรู้จริงๆว่าเกิดอันใดขึ้นในปีนั้นหวังว่าเจ้าจะให้คำตอบข้าได้ณมหาสมุทรลึกลับ สิบผู้นำอมตะหลังจากผ่านไปหลายปีในที่สุดเจ้าก็ฟื้นคืนชีพแม้ด้วยพลังของข้ายามนี้จะไม่เพียงพอจะเป็นหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่แห่งเทือกเขาไร้สิ้นสุดก็ตามแต่เจ้าเป็นเพียงอันดับที่หกข้าไม่เชื่อว่าจะไม่อาจสังหารเจ้าได้ข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสว่าบัญญัติโบราณต้องห้ามมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใดณสำนักชงอยู่ไทหวง ตอนนี้ชินหนานน่าจะอยู่ในที่เดียวกันที่ผู้นำอมตะได้ปรากฏขึ้นแล้วพวกเราควรทำยังไงดีตามความคิดของเฟยเย่นั้นไม่นานชินหนานก็คงจะจัดการกับพายุร้ายได้ทั้งหมด เช่นนั้นเจ้าก็เร่งส่งคนไปรับเขาเจ้าต้องไม่ทำให้ชินหนานน้อยใจ ขอรับท่านอาจารย์ ในเวลาเดียวกันพื้นที่ชั้นในดินแดนต้องห้ามลิวเหอ ข้าก็บอกไปแล้วไงว่าเจ้าไม่สามารถทำอะไรข้าได้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเจ้าจะได้เปรียบทางด้านกายเนื้อแต่ด้วยระดับพลังวรยุทธ์ของเจ้าในปัจจุบันเจ้าไม่สามารถเอาชนะพวกเราได้หรอกหากว่าเรายื้อเวลาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆรอจนกว่าท่านบรรพชนจะมาถึงก็สามารถจัดการเขาในคราวเดียวได้แล้วข้ารู้อยู่แล้วละว่าเจ้าต้องมีแผนซ่อนเอาไว้แน่ แต่ข้าไม่มีเวลาที่จะมาเล่นกับพวกเจ้าในตอนนี้หรอก ไว้เจอกันใหม่ละ คิดหนีอย่างนั้นเหรอ ช้าก่อนยามนี้ข่าวได้แพร่สะพัดออกไปทั่วแล้วรอจนกว่าเราบรรพชนจะมาถึงก็ยังไม่สายเกินไปหากรีบร้อนเช่นนี้อาจจะตกหลุมพรางของศัตรูได้นะ ก็ได้ ภายในประตูสวรรค์ นี่คือภายในของประตูสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ชินหนานตามที่ตกลงกันไว้ตราบใดที่เจ้าทำบางอย่างให้แก่ข้าข้าจะปล่อยเจ้าไปหลังจากทำมันเสร็จแล้ว ดูเหมือนว่าชายผู้นี้จะเกลียดชังชินหนานเป็นอย่างมากแต่ทำไมถึงไม่ได้พยายามที่จะสังหารเขาเลยล่ะ เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรช่วยบอกให้มันละเอียดหน่อยสิ แล้วเจ้าจะสามารถปล่อยคิวหงไปได้ไหม ปล่อยคิวหงอย่างนั้นเหรอนั่นเป็นไปไม่ได้หรอกข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วว่าข้าจะให้เขาได้ทำบางอย่างเมื่อถึงเวลาเหมือนกันกับเจ้ายังไงล่ะ ส่วนความประสงค์ของข้านั้นข้าคงบอกเจ้าได้ว่าข้าปรารถนาดอกไม้สีฟ้าขาวในปานสัมผัสของเจ้ามันสามารถช่วยให้ข้ากระตุ้นบางอย่างได้แต่ข้ายังไม่แข็งแกร่งมากพอที่จะฉกฉวยมันจึงทำได้เพียงฝากไว้ในร่างกายขยะเช่นเจ้าเป็นการชั่วคราวยังไงล่ะ